อ่า คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำให้คุณผู้ชมอย่างหนึ่งนะครับว่า ส่งภาพนะครับ จากบลูทูธไปอีกเครื่องหนึ่งนะครับทำยังไง มาดูคลิปนี้เลยครับไป เมื่อมาอยู่หน้านี้นะครับอ่าอย่างเช่นเครื่องนี้นะครับ ที่ผมจะส่งไปเครื่องนี้นะครับผมอ่ะ ก็คือเครื่องนี้เลยนะครับ วิธีส่งนี้จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่เลยนะครับ ให้เราเนี่ยเข้าไปที่แอป เอ่อ Gallery นะครับนี่ Gallery ให้เรากดเข้าไปนะครับ อ่า พอคุณผู้ชมกดเข้ามาเสร็จนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับทำการ เลือกรูปภาพนะครับ ที่เราต้องการที่จะส่งนะนะครับ แต่เครื่องนี้นะครับ อย่าลืมเปิดบลูทูธไว้ด้วยนะครับ มันจะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ แต่เครื่องนี้ก็อย่าลืมเปิดด้วยนะครับ เราก็จะเปิดเลยนะครับ อ่า เปิดเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการเลือกรูปภาพอย่างเช่นผมสมมุติเอาอันนี้นะครับ แล้วกดที่แบ่งปันครับ หมายถึงว่าแชร์รูปภาพจาก โทรศัพท์อีกเครื่องนึงเนี่ย ไปที่เครื่องนี้นะครับ อ่า เครื่องที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็คือเครื่องนี้เลย นะครับ อ่า ให้เรากดที่คำว่าบลูทูธกดเข้าไป ตรงนี้นะครับ โปรดรอสักครู่นะครับ ระบบเขาก็จะส่งไปที่เครื่องนี้นะครับ อ่า ส่งไปอีกเครื่องหนึ่งนะครับ แล้วให้เราจับคู่นะครับ อ่า ของผมจะจับคู่หัวเว่ยในนี้นะครับ ชื่อนี้เลย อ่า กดเข้าไปนะครับ นี่ครับ เห็นไหม มันจะมีข้อความแจ้งเตือนมาแบบนี้นะครับ แล้วให้เราเนี่ยทำการกดที่ยอมรับเข้าไป นะครับ อ่า ภาพมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อ่า กดเข้าไปแบบนี้นะครับ กด นี่ ภาพหน้าจอมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ก็ขอจบ เอ่อ จบเพียงการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเค แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ